คนเวียดนามคิดว่าที่ไทยผีเยอะมาก อันนี้มินก็ไม่กล้าพูดอะไรเลย <laughs> แต่โชคดีที่มินไม่เคยเจออะไรบางอย่างที่ไทยอะค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเชนชัยพูดไทย นี่คือมินค่ะ แล้วก็มินเป็นคนเวียดนามกำลังทำงานเกี่ยวกับการตลาดอยู่ที่กรุงเทพประมาณสี่ปีนะคะ แล้วก็ในช่อง YouTube นี้อะค่ะมินอยากฝึกภาษาไทยก็เลย <laughs> อยากทำช่อง YouTube ที่พูดภาษาไทย ในวิดีโอวันนี้อะค่ะมินจะมาคุยกันกับทุกคน สิ่งที่คนเวียดนามเขาเข้าใจผิดเกี่ยวกับประเทศไทยอะค่ะ แล้วก็ถ้าทุกคนชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้มินด้วยนะคะ โอเคค่ะ มาคุยกัน สิ่งแรกนะคะ คนเวียดนามอ่ะเขาเอ่อคิดว่าคนไทยพูดภาษาอังกฤษเก่งมาก อันนี้คือ ก่อนที่มินมาประเทศไทยมินก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันด้วย เพราะว่ามินเคยมาเที่ยวที่ไทยหนึ่งครั้งอะค่ะ แล้วก็อยู่ที่กรุงเทพเพราะว่านักท่องเที่ยวก็เลยอยู่ที่แถวสยามอยู่ที่แถวที่มีแบบฝรั่งเยอะอะค่ะ ช่วงนั้นนะคะมินพูดภาษาไทยไม่ได้เลย เพราะว่ายังไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับประเทศไทยก็เลยแบบไปเที่ยวเฉยๆอะค่ะ มีครั้งหนึ่งที่มินถามทางอะค่ะ ก็คืออะไรนะคนขายของ คนขายของ ภาษาไทยคือแม่ขา มินถามแม่ขาแบบไปทางไหนอะไรอย่างนั้น เขาก็พูดภาษาอังกฤษได้ เขาบอกว่าเออ turn right turn left go straight อะไรอย่างนั้น มินก็เลยคิดว่าคนไทยอ่ะพูดภาษาอังกฤษเก่งมาก เพราะว่าช่วงนั้นนะคะที่เวียดนามเมื่อก่อนแบบประมาณแบบแปดปีสิบปีที่แล้วภาษาอังกฤษยังไม่ได้แบบเอ่อ popular ขนาดช่วงนี้ แต่เวลามินย้ายมาอยู่ที่ไทยแล้ว ก็เข้าใจว่าเพราะว่ามันคือแถวนักท่องเที่ยว เขาก็เลยพูดภาษาอังกฤษได้ เพราะว่าเขาแบบขายของให้ฝรั่งให้นักท่องเที่ยวอะไรอย่างนั้น ย้ายมาอยู่จริงๆจังๆนะคะ อาจจะรู้ว่ามันแล้วแต่แถวที่เราอยู่ แล้วก็แล้วแต่คนด้วย แล้วแต่ topic แล้วแต่เรื่องที่เราถามเขาด้วย ว่าถ้าเราถามทางอะไรอย่างนั้นน่ะ หรือว่าถามราคาอาจจะโอเค แต่ถ้าถามอะไรเยอะมากกว่านั้นนะคะอาจจะไม่มีคนพูดภาษาอังกฤษเป็น เออ ก็ทำให้ชีวิตมินเวลาย้ายมาอยู่ที่ไทยแบบตอนแรกๆอะค่ะ ก็มีปัญหาเยอะมาก เวลามินพูดภาษาอังกฤษที่นี้เขาไม่เข้าใจ เพราะว่าออกเสียงของมินมันมันดูเหมือนฝรั่งนิดหนึ่งเออ มินก็เลยพยายามพูดภาษาไทยด้วย แต่พูดภาษาไทยแล้วเขาก็ไม่เข้าใจด้วย คือมีครั้งหนึ่งอะค่ะมินมาซื้อชานม แล้วก็บอกเขาว่าชาเย็นหนึ่งแก้วเอ่อหวานหน่อย หวานหน่อย แต่เพราะว่ามินไม่รู้ว่าหวานหน่อยกับหวานน้อยอ่ะมันต่างกันยังไง เพื่อนมินก็บอกว่า มึงบอกหวานหน่อยไม่ใช่หรอหวานหน่อยคือ a lot of sugar มินก็เลยฮะเดี๋ยววิดีโอหน้าค่ะ ถ้ามีเวลามินจะเล่าให้ทุกคนฟังแบบเรื่องตลกตลกที่เวลามินอยู่ประเทศไทยนะคะ สิ่งที่สองอะค่ะ คนเวียดนามเขาคิดว่าคนไทยจริงๆ ห้ามพูดถึง king อะค่ะ จริงๆมินก็เป็นหนึ่งคนที่คิดแบบนั้นเหมือนกัน เพราะว่าในข่าวใน newspapers อะไรอย่างนั้นเขาก็พูดว่าเฮ้ยคนไทยอ่ะไม่กล้าพูดถึง king royal family ที่ไทยอ่ะเป็นเอ่อเป็นระดับสองที่คนไทยแบบ respect มากๆ หลังจากพระสองใช่ไหมคะ คนเวียดนามหรือว่าชาวต่างชาติก็เข้าใจแบบนั้นด้วย แต่หลังจากมินย้ายมาอยู่ที่นี้แล้ว มินว่าทุกคนอ่ะก็พูดถึง King หรือว่า Royal Family ก็เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมคะอืมจริงๆ มันไม่ serious ขนาดนั้นใช่ไหม เรื่องที่สามคนเวียดนามคิดว่าที่ไทยผีเยอะมาก อันนี้มินก็ไม่กล้าพูดอะไรเลย <laughs> แต่โชคดีที่มินไม่เคยเจออะไรบางอย่างที่ไทยอะค่ะ คือมินก็เป็นคนที่ respect ความเชื่อของแต่ละคนนะคะ มินว่าคนไทยกับคนเวียดนามมีความเชื่อก็เหมือนเหมือนกันด้วย เพราะว่าเราเป็นบุตดาสายบุตดาเยอะใช่ไหมคะ จริงๆที่ไทยมินว่าระดับเชื่อเกี่ยวกับพุทธาค่ะมันสูงมาก ก็เลยคนเวียดนามเขาคิดว่าที่ไทยอะค่ะผีเยอะมาก แล้วอะเวลาเขาเลือกโรงแรมที่มาที่ไทยอะเขาก็อ่าน review ด้วยว่าโรงแรมนั้นน่ะมีผีหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นด้วย แล้วก็คนเวียดนามอาจจะคิดว่าที่ไทยอ่ะมีผีเยอะมาก เพราะว่ามีหนึ่งเรื่องที่ดังที่สุดที่เวียดนามก็คือเกี่ยวกับตุ๊กตาเอ่อกุมารทองกุมารทองอะค่ะ คือมินไม่รู้ว่ามินออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะเพราะว่ามันคือเทรนด์ที่เวียดนามที่คนเขามาที่ไทยแล้วก็ขอกุมารทองเยอะ มีหลายคนที่แบบเอ่อแบบสั่งกุมารทองทำร้ายคนอื่นอะไรอย่างนั้นก็ทำให้คนเวียดนามแบบมี perception ไม่ดีเกี่ยวกับกุมารทองอะค่ะ เรื่องที่สี่นะคะ เขาคิดว่าที่ไทยถูกมาก จริงๆ ถ้าเราเปรียบเทียบราคาเที่ยวที่ไทยกับที่ประเทศอื่นนะเหมือนสิงคโปร์หรือว่ามาเลเซียจริงๆที่ไทยถูกจริงนะคะ ประมาณหมื่นห้ ก็จะเที่ยวที่ไทยได้แล้ว สามสี่ วันร่วมกับราคาตั๋วบินด้วยนะคะ บางที่อะค่ะ ตั๋วเครื่องบินไทยมันก็ถูกกว่าไปเที่ยวในประเทศ Vietnam ด้วย ก็ทำให้คนคิดว่าเอ้ยประเทศไทยถูกมาก แล้วก็เวลาถึงที่นี้ใช่ไหมคะ อาหารไทยในตลาดอะก็ประมาณ หกสิบ บาท เจ็ดสิบ บาท เก้าสิบ บาทอะไรอย่างนั้น เขาก็เลยแบบคิดว่าเฮ้ยที่นี้ถูกมาก เปรียบเทียบกับราคาไปเที่ยวที่สิงคโปร์ก็ที่นี้ถูกจริง ใช่ แต่เขาไม่รู้ว่าใช้ชีวิตอยู่ที่นี้จริงๆ ก็ไม่ถูกขนาดนั้น อย่างที่มินเคยแชร์ในวิดีโอเมื่อก่อนเกี่ยวกับ cost of living แบบราคาที่มินใช้ทุกเดือนอยู่ที่ไทย มินก็ทำวิดีโอแล้ว ถ้าคนไหนยังไม่ดูอะค่ะ ก็ดูได้ในวิดีโอนี้นะคะ ในในลิงก์อยู่อยู่นี้ หรือว่าอยู่นี้ แล้วก็มินว่ามันไม่ถูกที่กรุงเทพแพงนะคะ จริงๆ ถ้าสำหรับแบบเงินเดือนของคนปกติอะอาจจะแพงนะคะ แต่เข้าใจว่ามันก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของคนด้วย แต่สำหรับมินมินว่ามันไม่ถูก อืม ต่อไปอะค่ะ จะคิดว่าเงินเดือนของคนไทยอะเยอะมาก สูงมาก <laughs> เปรียบเทียบเงินเดือนอยู่ที่ Vietnam เพราะว่าถ้าเราเปรียบเทียบ จี ดี พี ของ Vietnam กับไทยอ่ะก็จะเห็นว่า จี ดี พี ของไทยสูงใช่ไหมคะ อันนี้คือ experience ของมินนะคะเอ่อหนึ่งก็คือแบบคนไทยคนที่เรียนเพิ่งจบใช่ไหมคะ มาหางานแรกก็ประมาณหมื่นบาทหมื่นห้าบาทประมาณนั้นใช่ไหม ที่ Vietnam จริงๆก็เหมือนกันด้วย แล้วก็ถ้ามี experience มาทำงานเอ่อหลายปีอาจจะเงินเดือนสูงกว่าสาม สามหมื่นอะไรอย่างนั้นเออที่ที่ Vietnam จริงๆก็ก็ช่วงนี้ก็เหมือนกันแล้วนะคะ ทุกคนในอดีตอาจจะถูก แต่ตอนนี้ก็มินว่ามันมันก็เท่าๆกันแล้วเออ แล้วก็ก็แล้วแต่คนว่า expertise ของเขาคืออะไร แล้วก็เขาดีลงานเก่งหรือเปล่า เขาทำงานเก่งหรือเปล่าด้วยนะคะ อาจจะมีคนที่อยู่ที่ Vietnam แต่เงินเดือนสูงกว่ามินอยู่ที่ไทยด้วยนะ <laughs> มีเยอะด้วย เออ ใช่ถ้าทุกคนดูวิดีโอนี้แล้วมีความคิดอะไรต่างกับมินหรือว่าอยากแชร์ให้มินมีความรู้อะไรต่างๆ ก็มาเข้ามาในวิดีโอด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากมินทำวิดีโอ topic อะไรก็มาบอกมินด้วย แล้วก็ขอบคุณมากที่มาดูวิดีโอของมินนะคะ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้า บ๊ายบายทุกคน